นาริตาจัง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือยังคะ
น้ำน้ำน้ำเล็กเล็ก
น้ำเล็กๆเหรอ
น้ำเล็กเล็กที่เดียวเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เนี่ย
อ่ะ อันดับแรกต้องสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ อุ๊ย นักเรียนลิตามาแล้วค่ะ เลิกเรียนแล้วกับมา
พี่วิ่งเหนือมา
เมื่อกี้ใครมานะ ใครมานะ เอาพูดดีๆ เมื่อกี้ใครมา บอก เอฟ ซี เมื่อกี้หนูเห็นใคร เห็นใคร ว้ายเขิน <laughs> เมื่อกี้หนูเห็นใคร เห็นพี่อะไร เอาพูดให้ เอฟ ซี ฟังเลยเร็ว เอฟ ซี ไม่รู้นะ ใครนะ เมื่อกี้ใคร ใครนะ
ไม่พูดเลย
แม่ไม่พูดให้ลิตาพูดดีกว่าลิตาไม่รู้จักเหรอ
ไม่ไม่รู้จัก
โน ตัวแล้ว เมื่อกี้ใครนะคะ พี่อะไร พูดเลย
เอฟ ที
เอฟ ซี แล้วใครอีกคะ
วินเนอร์
อ๋อ พี่วินเนอร์เหรอคะ อุ้ย พี่วินเนอร์ พี่วินเนอร์กลับแล้ว พี่วินเนอร์มาเยี่ยม มาเยี่ยมอาน้ำตาล อืม มาเยี่ยมอาน้ำตาล
น้ำตาลนะคะเลย
น้ำตาลป่วยลูก ไม่สบาย
ใครทำคะ
ไม่มีใครทำลูก
ไม่สบายเหรอ
ไม่มีใครทำ น้ำตาลไม่สบายตัวร้อน
ตัวร้อนเหรอคะ
ค่ะ
ต้องไปหาคุณหมอเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องไปหาคุณหมอค่ะ
จะ
บอกบอกบอกน้ำตาลซี่สู้ๆนะ
เหรอ สู้ๆนะไม่ไม่ร้องไห้นะ
ค่ะ หายเร็วๆนะคะ
ไหนคะนี่ ที่หนอง
ทำยังไงสู้ๆทำยังไงชูสองนิ้วเหรอ
ที่ดอกไม้ ที่ดอกไม้ ที่ดอกไม้
อืม
ที่ดอกไม้ ที่ดอกไม้
น้ำสวัสดีค่ะพี่น้อง น้ำตาลนั่นเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ บัดที่นี่เมื่อคืนนี่ เพิ่นนั่นบ่ไหวก็เลยให้เพิ่นไปหาหมอมาหาหมอหมอตรวจเบิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เลยได้นอนโรงพยาบาลนะคะ แอดมิดโรงพยาบาลตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ เออ
โอ้ย
เออ เจ้านี่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปด้วยเพราะว่าเด็กไม่ให้ขึ้นไปเดี๋ยวจะติดไข้กับอาน้ำตาล ติดไข้กับน้ำตาลแล้วน้องนาริตะก็อยู่ข้างล่างรอกับคุณแม่ คุณพ่อขึ้นไปเยี่ยมพี่นี่ พี่น้ำตาลหรืออาน้ำตาล นาริตาตดบลูขึ้นเหม็นแท้ บอกตดเป็นว่า <laughs>
เดี๋ยวก็ทิ้งน้องมาก่อนนะคะ
นาริตาตดเป็นว่า เอาบ๊ายบายนี่ไงวินเนอร์อยู่นี่ไง บ๊ายบายเพิ่นมาเห็นวินเนอร์เพิ่นว่าสวัสดีค่ะ เห็นไหมวินเนอร์เห็นไหมอืม
วินเนอร์ไปแล้ว
วินเนอร์ไปแล้ววินเนอร์กลับบ้านแล้ว
โยดูวินเนอร์กลับบ้านอะไรอ่ะ
กลับบ้านแล้วไงลูกวินเนอร์มาเยี่ยมน้ำตาลไง
มันไงคะ
วินเนอร์มาเยี่ยมน้ำตาลแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ
ก็กลับบ้านแล้วน้ำตากลับบ้านแล้วเหรอ
ค่ะ
น้ำตาจะกลับบ้านแค่
อืมกลับบ้านแล้ว
น้ำตาล น้ำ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 ตาลนอนไหนดีอ่ะ
นอนกับคุณหมอค่ะ
อ้าวแล้วสมมติคุณหมอมาไม่กลัว
ไม่กลัวน้ำตาลไม่กลัวคุณหมอหรอก ลิตากลัวคุณหมอไหม กลัวไหมคะ
หนูกลัวหนูไม่ได้ฉีดยาที่เดียวค่ะ
แล้ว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 พ่อบิ๊กล่ะพ่อบิ๊กจะโดนคุณหมอฉีดยาไหมวันเนี้ย
ว่าว่าคุณหมอดูดูนาริตะนาริตะฉีดยาเก่งจังอ่ะ
ฉีดยาเก่งจังอะ
นี่นาริตะก็ไม่ฉีดยาเก่งอ่ะนาริตะไม่ลองให้ฉีดยาเลยเนี่ย
ไม่ร้องไห้หรอ
แล้วก็ไม่ลองให้ฉีดยาเลย
ฮะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแม่พาไปหาคุณหมอไปไหม จะได้ฉีดยา
ว้าว
<laughs> กลัวแม่คือว่าพวกกลัว สรุปแล้วกลัวไหม กลัวไหม คุณหมอเถ่าปะ เอฟ ซี เถ่าปะ
ปอ
บ่ <laughs> เอฟ ซี สวยไหม
สวย
สวยไหม
สวย
สวยมากไหม
สวยเผา
เถ่า <laughs> เอฟ ซี เถ่าบ่
เอพี่เทาไอ้ยาแกจะจะเขาจะเชื่อแกอย่างเงี้ยมั้ง
เอา เอาลองเพลงให้เพื่อนฟังแหน่ บ่อยากให้อายมีภาระ
ใจ
หยัง
ที่ดี
บ่อยากให้อายมีภาระ
ใจ
ใจ กับผู้หญิงที่มีอดีตเพลงใครอ่ะ
ว่านี้
เพลงป้าหมี
นี่เลยใช่ปะ
ปากพ่อแดกบ่เป็นคัก บ่เป็นคัก นี่พี่น้อง
หนูนั่งไม่ได้อะ
น้องนั่งทำไมนั่งกับเหมือนกับแม่เหรอ เออเดี๋ยวจะนั่งได้อยู่นั่น อ่ะนั่งคุยกับ เอฟ ซี สิ
แม่จ๋า
จ๋า
บ้านตรงนี้อะไรคะ
อันไหนคะ
บ้านอะไรอ่ะ
บ้านคุณหมอค่ะ
บ้านหมอหลับเหรอ
คุณหมอหลับ
ฮะ หมอหลับเหรอ
หลับค่ะ
จะหาคุณหมอสักที
ไปไหมล่ะ
อยากให้แต่
ไปหาคุณหมอไหมล่ะ โอ้ผู้ใดนอโทรเขาเสียงตัดบ่นอบัดนอ
ต้องไปแล้ว
หืม
ที่จะ ไม่เห็นไม่ทง
ฮะ
ไม่ทง
มีธงด้วยเหรอคะ
ไม่เห็นไม่ทง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย อืม แม่แพรก็สวยเนาะจ้าขอบคุณค่ะขอให้น้องน้ำตาลหายไวๆขอบคุณค่ะ นาริตาน่ารักจ้าชอบจังเลย เอฟ ซี เถ่า
โอ๊ยอะไรอ่ะ ไม่คืออะไรด้วย
ไปไปหาคุณหมอจะได้ฉีดยาไปไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ว่า
กลัวเหรอ
มา
เดี๋ยวแล้วแล้วหนูให้ไปให้พ่อไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอจะฉีดยาพ่อไงไหมอ่ะ
ไม่
พ่อจะร้องไห้ไหมนะ
ไม่นะ
พ่อไปเยี่ยมอาน้ำตาลค่ะ
ลงไม่ได้อ่ะ ลงไม่ได้อ่ะ
จะลงทำไมชุบ อ้าว
โอ๊ยลง
เอาเอาไง เอาบ่ เอาไหม เอาบ่าว เอาบ่ เว้ยเอามองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเฮ้ยเฮ้ย
อยากไปหาแม่
โอ้ยกันนี่เดี๋ยวแม่เออเหยียบตีนแม่
อยากไปหาป้า
เดี๋ยวก็เนี่ยป้าอยู่บ้านค่ะ
อยากไปหา ลุง
หาลุง หาน้องเกียวไหม
แม่
หาน้องเกียวไหม
อยากไปหาพ่อ
เดี๋ยวพ่อก็มา
พ่ออยู่ไหน
พ่อขึ้นไปหาอาดำอยู่
น้ำน้ำตาลน่ะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลล่ะ
น้ำตาลอยู่กับคุณหมอค่ะ
คุณหมอไหนอ่ะ
คุณหมอโรงพยาบาลค่ะ
ที่ที่โรงพยาบาลเลย
ที่โรงพยาบาลมุกอินเตอร์ค่ะ อืมโอ้หอมจังเลยเนี่ยอืมหอมจังเลยขอจุ๊บทีนึง
ช่วยอะไรคะ
อืม
ป้าลูกเตอร์ ดูสีไปดูแล้ว มันเจ็บเขา
แม่ตาใส่ชุดน่ารักจังคุณแม่ไปเสื่อนชุดมาหายมือไปกรุงเทพนะพี่น้องไปหอบมา เดี๋ยวจะชุดให้ลูก
ว่า
ลูกสาวกับลูกชาย
แต่ว่า
ตาตีบน้อยตาสร้างแท้
บอเด็ก ใจ
มองนานๆ
กินต่างไม้ หนังอะไร
ถ้าคุยกับ เอฟ ซี ไม่โยนลูกไม่โยนไม่โยนไม่โยนเดี๋ยวคุณหมอตีนะ เดี๋ยวคุณหมอตีนะ เอ้าลุงโอ๊ตลุงโอ๊ตบ๊ายบายลุงโอ๊ตหน่อยเร็ว บ๊ายบาย
ลูกออไปไหน
ลุงโอ๊ตมาเยี่ยมอาน้ำตาลไงคะ
ไม่ใช่หลุด ป้าอยากไปฉีดยา
ไปฉีดยา
จ้าอ่ะ
เอา
ป้าอยากไปฉีด ป้าอยากไปฉีดยา
เหรอ
ป้าอยาก ไปฉีดยาเลย
ไม่กลัวเหรอลูก
ป้าอยากไม่กลัวป้าอยากฉีด ป้าจะฉีดยาเลย
อ๋อป้ายาวฉีดยา อืมแม่ตาคือเหม็นเธอลูกหนูขี่หรือตดนี่
บอ
ตดบ่ ตดบ่ โอ้ยเหม็นเว้ย โอ้ยเหม็นอีหลีเด้นี่พี่น้อง ไปขี้ไหม ให้พ่อพาไปเนาะ
ที่หนึ่ง
ฮะ
ที่ดูไหน
ห้องน้ำไงลูก
ห้องน้ำอะไร
ชักโครกค่ะ
ชักโครกไข่
ชักโครกคุณหมอไง
ชักโครก ชักโครกคุณหมอไหนอะ
ค่ะ
ชักโครกคุณหมอ ลูกน้องโครกคุณหมอไหนอะ
ค่ะคุณหมออยู่โรงพยาบาลค่ะ คือตดเหม็นคือพอเท่าแท้อันไหนไปเย่ามาแล้วไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยวติดเชื้อ จะห้องกะมาบ่ อีลุยเด้
อ๋อนางมากก็กูเติร์ดเนี่ย
ออกมาแล้วเห็นบ่
เออมาออกมาแต่ตอนก่อนมาแล้วกูเติร์ด อ๋อ หนูมาจากเรียนสมบัติลูก
จ้า
อ๋อ
ไปหายุงเนี่ยหลังกับผ้ามาเลย
ไม่ได้ไปกรุงเทพกับเพื่อนเหรอ
คุณนา
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันหนูหนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
อะไรนะคะ
เรียนเหรออยู่โรงพยาบาลหนูหนูมาหาดำเหรอ
พ่อพ่อพ่อสิ พ่อไปเยี่ยมน้ำตาลอยู่
เออ
อ๋อหนูขึ้นไปไม่ได้เหรอคะ
พ่อไปเยี่ยมน้ำตาลอยู่
หาปุ๊บ
หนูเป็นเด็กเนาะหนูเขาไม่ขึ้นนะ น้ำตาลเป็นไข้ค่ะ หนูไปเที่ยวไหนมาคะ ไปเที่ยวไหนมา
ปลาไปไหนแล้ว
บอกป้ายาวสิหนูไปกินอะไรมาเมื่อกี้หนูไปกินอะไรมา
มันไปไหนแล้ว หนูไปกินอะไรมา ฮะ ป้าเห็นแม่ลงโพสต์อยู่หนูไปไหนมาคะ
หนูไปกินอะไรคะ
ไปไหนมาไปกินอะไรมา
ไปกินอะไรมาคะ
ดีมากค่ะ
ไอติมมาค่ะแล้วก็กินอะไรทอดไก่ทอด
ไก่ทอดค่ะ
อร่อยไหมคะ
อืม เกลือเข้ามา อันนี้ไม่หันหัวอีก
ทานเลยค่ะ
นั่นคือว่าออกมาเดิน
วินเนอร์ห้องก็เมื่อบางหันนี่
โอ้
ขอให้น้องน้ำตาลหายไวๆขอบคุณค่ะ
เห็นไหม มันลอยได้เลย
อืม
มันลอยได้
โอ้มันลอยได้เหรอ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยว
ลูกสาวแม่น่ารักมากๆเลยคนเก่งของแม่แม่
อ๋อหนังหัวติ
ไปเลย
โอ้ยจะคว้าขึ้นไปแล้ว โอ้
ขึ้นไปแล้ว
ยุงใช่ไหม
อ๋อขึ้นไปแล้วเธอไปพอกันก็บีพอดีสัน พี่ตาเราไม่ได้ขึ้นไปเลยอ่ะ เราไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมน้ำตาลเลยอ่ะ ว้ายเบบีก็ให้อยู่ข้างล่างค่ะ ไปไปติดไข้หวัดใหญ่นะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่
ก้าวขึ้นไปที่ไหน
หลงลูกแม่แพรวสองคน
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปยอจะไปไปเยี่ยมน้ำตาลแล้ว
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเจอกันที่บ้านนะคะ เฮ้ย ขาเป็นตาซ่า
อ้าวแล้ว
ผู้จ่ามาหาจังม่ง
จอดนอน
เออ
คนจอดนอนอยู่อันนั้น
อิ่มหลายบ่อิ่มตีหน่อยหลายบ่
ไม่ได้ไปกิน
เอาไปไปกินน้ำมูใจ
ไม่ใครกินไม่กินมาได้ใครกินก็รับอยู่คนเดียว
<laughs> บ๊ายบายค่ะ แอวบ่มีหมูแล้วเจ้า
ที่ลานะ
<laughs>
อ้าวไปไปเยี่ยมมาเลย
ไปเยี่ยมน้ำตาลค่ะ
อัน
คุณแม่นายแต่มารักมากค่ะคุณแม่สวยมากขอบคุณค่ะ
แม่จ๋าหนูหนูเห็นป้าใหญ่
ปลาใหญ่
ป้าใหญ่
ปลาใหญ่อยู่ไหนลูกปลาใหญ่ๆเหรออุ้ย
ป้าใหญ่
จริงเหรอลูก
ค่ะ
ไหนปลาใหญ่ๆอยู่ไหน
มันหายแล้วค่ะ
มันหายแล้วเหรอ
ค่ะ
อุ้ยมันหายแล้วเหรอ
มันหายมาไม่กลับเหมือนกับ
เป็นทั้งพี่ทั้งแม่เลยพี่สะใภ้คนนี้น่ารักสุดๆค่ะ
เนี่ย เนี่ยแม่แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
มีเลือด
มันไม่ใช่เลือดลูกมันเป็นแผล
มัน เป็นแผลเหรอ
เป่าให้แม่หน่อยเร็วแม่เจ็บจังเลยอ่ะ
แม่จะแม่ไปหาหมอ
ไม่ไปค่ะแผลแค่นี้เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ หนูเป่าให้แม่ทีนึงเร็วเป่าให้แม่อีกหน่อยแม่เจ็บแล้วเป่าให้แม่อีกหน่อยเร็ว
แม่ หู
โอ้เก่งจังเลยขอบคุณค่ะ
ป้าใหญ่ดูนี่
เอ้าปลาจริงๆด้วยเอาพี่น้องเห็นปลาอีหลีเพิ่นมาเห็นปลาใหญ่ว่าซั่นปลาสีส้มเหรอคะ เอ้า ผู้ใดนั่นน่ะ
เล็ก
เล็กกับใคร
เล็กกับลูก
เอ้า
มาอะไรอ่ะ
ไทยบันอันหินเหล็กไฟเต็มโรงพยาบาลเลยมื้อนี้
อะไรอ่ะ
ใช่เหมือนบ้านแม่ยุ้ยไหมอ่ะ
ปลาด้วยอ่ะ
ตาใหญ่ๆ
โห ตัวเท่าเต่าเลย
แล้วมันมันหนูกินข้าวนั้นไม่มัน